สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลดวงชะตาสำหรับผู้ชายที่เกิดวันอังคาร ในปีนักษัตรชวดหรือว่าปีหนูค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากตำราโหราศาสตร์ไทยจีนเลยนะครับเขาว่าเป็นเหมือนแนวทางชีวิตนะครับ เราจะมาลองดูกันว่า แก่นสำคัญ ลักษณะเฉพาะ หรือว่าเส้นทางชีวิตของคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาว่าเป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่บุคลิกพื้นฐานก่อนเลยนะคะ อะไรคือลักษณะเด่นๆของชายวันอังคารปีชวดคะ
ครับตำราเขาเน้นคำว่า น้ำร้อนลวกนะครับ คือมันเป็นการผสมผสานที่แบบ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ระหว่างพลังของวันอังคาร ซึ่งมาจากดาวอังคาร
ดาวอังคารนี่คือพลังความกล้าอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำให้เป็นคนพลังงานสูงเลย เป็นผู้นำได้ แต่ก็อาจจะมีมุมที่ใจร้อน หรือบางทีก็ดื้อรั้นหน่อย
อ๋อค่ะ แล้วพอมาเจอกับปีชวดที่เป็นธาตุน้ำที่เรามักจะได้ยินว่าฉลาด วางแผนเก่ง เอาตัวรอดดี แต่ก็อาจจะดูเก็บๆหน่อย พอมันรวมกันแล้วเป็นยังไงคะ
ครับผมพอธาตุไฟจากวันอังคาร มาเจอกับธาตุน้ำของปีชวด มันก็เลยเกิดภาวะอย่างที่ว่า คือภายนอกอาจจะดูนิ่ง ๆ สุขุมนะครับ แต่ว่าข้างในนี่พลังขับเคลื่อนสูงมาก มุ่งมั่น แล้วก็มีกลยุทธ์ที่คมกริบทีเดียว
มีดาวอื่นมาเสริมด้วยไหมคะ
มีครับตำราว่ามีอิทธิพลจากดาวเสาร์มาช่วยเรื่องความอดทน แล้วก็ดาวพุธเรื่องความคิดเร็วเข้ามาอีก ก็เลยเหมือนเป็นนักสู้ที่ฉลาดนะครับ แต่ประเด็นสำคัญจริง ๆ ก็คือ การจัดการกับอารมณ์ข้างในที่อาจจะค่อนข้างแรง
ฟังดูมีศักยภาพสูง แต่ก็มีความท้าทายในตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วบุคลิกแบบน้ำร้อนลวกที่ว่าเนี่ยมันส่งผลกับการงานยังไงบ้างคะ
ครับ ด้วยความที่มีพลังขับเคลื่อนสูง แล้วก็มีสัญชาตญาณนักกลยุทธ์เนี่ย เขาก็จะเหมาะกับบทบาทผู้นำหรือไม่ก็ทำธุรกิจส่วนตัวไปเลย ที่ต้องการความเด็ดขาด ต้องการวิสัยทัศน์
อืม ไม่ชอบอะไรช้าๆเหรอคะ
ใช่ครับ พวกระบบที่อาจจะดูอุ้ยอ้าย หรือองค์กรใหญ่ ๆ ที่กระบวนการตัดสินใจมันช้าเนี่ย เขาอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ธุรกิจส่วนตัว หรือสายไอที Cyber Security ที่เร็วๆหน่อย การตลาด การเจรจา หรือแม้แต่งานในเครื่องแบบทหาร ตำรวจ
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็ยังมีปีที่ช่วยส่งเสริมด้วยนะครับ คือปีวอก ปีมะรง แล้วก็ปีฉลู อันนี้ถือว่าดี
แล้วปีที่ต้องระวังล่ะคะ
ก็มีปีมะเมียครับ อันนี้ถือเป็นปีชงโดยตรงเลย พลังงานปะทะกัน แล้วก็มีปีมะแมที่เป็นปีเคราะห์ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาหน่อย
ค่ะ จากลักษณะนิสัยที่ดูทั้งมุ่งมั่น แต่ก็แอบซับซ้อนทางอารมณ์แบบนี้ เรื่องเงินเงินทองทองของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นคนหาเงินเก่งนะครับ คือมีช่องทางเยอะ ชอบลงทุนด้วย แต่ด้วยความที่อาจจะใจร้อนไปนิดนึง บางทีการตัดสินใจเรื่องเงินอาจจะเร็วไปหน่อย ขาดการมองยาวๆ
อ๋อ งั้นคำแนะนำในตำราก็คงเน้นเรื่องการวางแผนใช่ไหมคะ อย่างการทำบัญชีหรือลงทุนอะไรที่มันมั่นคงขึ้นหน่อย
ใช่ครับ ลงทุนระยะกลาง เช่นพวกอสังหา กองทุน หรือหุ้นเทคโนโลยีบางตัว แล้วก็ให้เลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็นหนี้ฟุ่มเฟือยอะไรพวกนั้นนะครับ การมีแผนจะช่วยลดความเสี่ยงจากนิสัยใจร้อนได้เยอะ
เข้าใจค่ะ แล้วมุมความรักล่ะคะ คนลักษณะนี้เวลารักใครผูกพันกับใครจะเป็นสไตล์ไหนเอ่ย
ตำราเขาบอกว่าเป็นคนที่ปกป้องดูแลคนรักดีมากนะครับ แต่ก็อาจจะมีมุมขี้หึงอยู่บ้าง หรือบางทีก็ไม่ค่อยแสดงออกอะไรหวานๆเท่าไหร่
ไม่ค่อยโรแมนติกเหรอคะ
อาจจะสไตล์นั้นครับ แล้วก็สำคัญคือเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวพอสมควร ไม่ค่อยชอบให้ใครมาควบคุมมาจู้จี้มากนัก
ที่บอกว่าขี้หึงนี่ เป็นเพราะข้างในเขารู้สึกรุนแรง หรือเป็นเพราะอยากปกป้องคะ
อืม อาจจะทั้งสองอย่างรวมกันครับ คือความรู้สึกข้างในที่มันแรง บวกกับความเป็นผู้นำนิดๆ ก็อาจแสดงออกมาแบบนั้น
แล้วคู่ที่เหมาะสมตามตำราล่ะคะ มีแนะนำไหม
มีครับเขาแนะนำผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดีวันศุกร์หรือคนที่เกิดปีวอก ปีฉลูครับ เน้นว่าความสัมพันธ์ต้องใช้ความเข้าใจเหตุผลมากกว่าอารมณ์ คุยกันปีที่เหมาะจะแต่งงานก็มีปีมะเสงฉลู วอก แต่ก็ย้ำว่าให้ระวังปีมะเมีย อาจจะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามาได้
ค่ะ แล้วเรื่องโชคลาภการเสี่ยงโชคต่างๆล่ะคะ มีแนวโน้มมาจากทางไหน
ทำบุญก่อน เช่น ปล่อยปลาหรือถวายสังฆทาน ก็เป็นความเชื่อเพื่อเสริมกำลังใจนะครับ
มีระบุวันดี เวลาดี หรือเลขมงคลอะไรพวกนี้ด้วยไหมคะ
มีครับ วันพฤหัสบดีกับวันศุกร์ โดยเฉพาะช่วงค่ำๆ1 ทุ่มถึง4 ทุ่มประมาณนั้นครับ เลขนำโชคก็ 3 8 9 เลี่ยงเลข 7
แล้วสีล่ะคะ
สีมงคลจะเน้นโทนเข้มๆขรึมๆหน่อยครับ อย่างสีดำ แดงเลือดหมู สีทอง สีเขียวเข้ม เลี่ยงสีฟ้าอ่อนๆเทามน
ทิศมงคลก็มีด้วย
ๆครับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเขาว่าเสริมอำนาจ ส่วนตะวันออกเฉียงใต้เสริมทรัพย์เสริมโชคลาภ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช้เพื่อความสบายใจ
ค่ะ กลับมาที่เรื่องปีชงนิดนึง ที่บอกว่าปีมะเมียคือชง100%เนี่ย มีวิธีแก้เคล็ดตามตำรายังไงบ้างคะ
ครับสำหรับปีชงตรงๆคือปีมะเม วิธีแก้ที่แนะนำกันทั่วไปก็คือ การไปไหว้เทพเจ้าไท่สวยเยียะซึ่งเชื่อว่าเป็นเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปี หรือการทำบุญใหญ่ ๆ ครับ
ทำบุญใหญ่เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น บริจาคโลงศพ ช่วยโรงพยาบาล บริจาคเครื่องมือแพทย์ หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลาจำนวนคู่อย่าง 12 ตัวอะไรแบบนี้ครับ ส่วนปีอื่น ๆ ที่เป็นปีร่วมชง อย่างปีมะแม ปีเถาะ ปีระกา ก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ สุขภาพหรือการทะเลาะเบาะแว้งเป็นพิเศษครับ
แล้วด้านสุขภาพโดยรวมล่ะคะ มีจุดไหนที่คนเกิดวันอังคารปีชวดต้องใส่ใจเป็นพิเศษไหมคะ
จุดที่ตำราเขาเน้นจะเป็นเรื่องระบบกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับพลังของดาวอังคารนะครับ แล้วก็เรื่องความดันโลหิต กับผลกระทบจากความเครียด
อารมณ์แปรปรวนง่ายด้วยไหมคะ
มีส่วนครับ ความเครียดสะสม หรืออารมณ์ที่อาจจะสวิงบ้าง ก็ต้องดูแล
การดูแลก็เลยต้องทั้งกายทั้งใจเลยสิคะ
ใช่เลยครับ แนะนำให้ทำสมาธิ ฝึกสติ เพื่อช่วยควบคุมอารมณ์ ส่วนร่างกายก็ออกกำลังกายผสมผสานกันไป ทั้ง cardio weight training แล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปี เช็คความดัน น้ำตาล ไขมัน พวกนี้สำคัญครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ มีแนวทางการดำเนินชีวิตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตำราแนะนำเป็นพิเศษสำหรับชายวันอังคาร ปีชวดไหมคะ
ครับ หัวใจสำคัญที่ตำราย้ำมาก ๆ เลยก็คือ ให้เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเอง แต่ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้
การควบคุมอารมณ์นี่ดูจะเป็นคีย์หลักเลยนะคะ
ใช่ครับ อาจจะเริ่มง่าย ๆ ก่อน ฝึกสติหรือทำสมาธิแค่วันละ 10 นาทีก็ได้ ส่วนการทำบุญ เขาแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา หรือช่วยเหลือเด็กกำพร้า เชื่อว่าจะช่วยเสริมเรื่องการเงิน โชคลาภได้ดี
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะคะ มีแนะนำไหม
มีครับ ก็มีพระพุทธไสยาสน์ซึ่งเป็นพระประจำวันอังคารอยู่แล้ว หลวงพ่อโสธร พระเจ้าตากสิน พระศรีวลี หรือถ้าเป็นเครื่องรางก็พวกตะกรุด สิงห์ หรือกำไลหินสีแดงเลือดหมูครับ
สรุปแล้วชายวันอังคาร ปีชวดก็คือ นักกลยุทธ์ที่มุ่งมั่น มีพลังเยอะ แต่ก็มีความซับซ้อนทางอารมณ์เป็นความท้าทายสำคัญเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นบุคลิกที่มีทั้งจุดแข็งที่เด่นมากๆ แล้วก็มีจุดที่ต้องเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการอย่างเข้าใจเลยครับ
ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจที่อยากจะฝากให้ลองคิดต่อนะครับ จากข้อมูลชุดนี้คือ การที่ตำราเขาเน้นย้ำจริง ๆ ว่า การควบคุมอารมณ์คือการคุมโชคชะตา
โอ้โห คมมากเลยค่ะ
ครับครพรนาข้างในที่มันอาจจะดูรุนแรงเนี่ย ถ้าเราควบคุมมันได้ เอามาใช้ในทางที่ถูก มันก็จะกลายเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ได้เลย มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การฝึกฝนตัวเอง การพัฒนาตัวเอง อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดในการกำหนดเส้นทางชีวิตของเรา ยิ่งกว่าพื้นดวงชะตาที่เราเกิดมาก็ได้นะครับ